ข่าวดีสำหรับผู้เล่นเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย ตัวละครใหม่ภายในเดือนหน้ามิถุนายนคิงระดับ SSR บวกตัวนี้อาจจะแจกฟรี และที่สำคัญการมาของเขายังจะมาพร้อมกับเจ้าตัวเกริวกันชูป SSR บวกตัวนี้อีกด้วย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาข้อมูลทั้งหมดก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ไทยและก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเพราะตอนนี้ทางตัวเกมได้ทำการออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตัวเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ SEA เขากำลังจะก้าวเข้าสู่การครบรอบ 2 ปีในเดือนมิถุนายน ซึ่งเนื้อหาการโพสต์ของเขาก็จะมีประมาณนี้เลย มีใครรู้บ้างว่าวันไหนคือวันเกิดของทางตัวเกม One Punch Man The Strongest ถ้าเพื่อนๆพอจะรู้คำตอบแล้วก็อย่ามัวชักช้าให้รีบทำการตอบกันเข้ามา ซึ่งถ้าใครที่ติดตามเกมนี้มันอย่างยาวนานก็น่าจะรู้นะครับว่าตัวเกมเกมนี้เนี่ยมันจะทำการครบรอบ 2 ปีในเดือนหน้านี้ ประมาณภายในวันที่ 14 15 16 แล้วก็เป็นอะไรที่น่าตกใจสุดๆ ตรงที่ว่าทางทีมงานได้มีการออกมาโพสต์เกี่ยวกับรายละเอียดกิจกรรมที่กำลังจะจัดให้กับเราภายในเดือนมิถุนายน ตอนตัวเกม One Punch Man The Strongest ครบรอบ 2 ปี ภายในเนื้อหาที่เขาได้โพสต์เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของตัวละครใหม่อย่างเช่นเจ้าตัวคิงระดับ SSR บวกแล้วก็ตัวเกริวกันชุบระดับ SSR บวกเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเจ้าตัว King SSR บวกตัวนี้เนี่ยอาจจะมาทำกิจกรรมแจกฟรีตอนครบรอบ 2 ปีตัวเกม One Punch Man และส่วนเจ้าตัวเกริวกันชูป SSR บวกตัวนี้เนี่ยก็จะเข้าตู้ตั๋วดำตามปกติตอนต้นเดือนมิถุนายน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้ไปอ่านหรือไปพบเจอมาผมเองก็อยากจะฝากบอกคนดูทุกๆคนด้วยนะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสักนิดนึงและที่สำคัญพยายามอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากเพราะเนื้อหาทั้งหมดที่ทีมงานได้พูดออกมาก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนแบบ 100% ว่าไอ้เจ้าตัว King SSR บวกตัวนี้จะมาจัดกิจกรรมแจกฟรีให้กับผู้เล่นทุกๆท่าน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรูปข้อมูลยืนยันเหล่านี้กันดีกว่าสำหรับตัวแชทอันนี้จะมาจากทาง
Okay.
Official One Punch Man The Strongest หรือว่า One Punch Man Server SEA วันที่ 15 จนถึงวันที่ 21 Limited Boros นะครับจะกลับมา return อีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ตัวเกม Boros ก็กลับมาให้เราได้เปิดแล้วตั้งแต่วันที่ 15 ส่วนกิจกรรมวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 ก็จะเป็นเกี่ยวกับตู้การเปิดการ์ด supply หรือว่าการ์ดอัพดาวรูปแบบในเกมก็จะอยู่หน้านี้เลย ต่อไปวันที่ 21 จนถึงวันที่ 27 จะเป็นการ return ของอาวุธเฉพาะเจ้าตัวโบรอส SSR บวกที่ 21 จนถึงวันที่ 25 จะมีกิจกรรมการเติมเงินวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 เป็นเกี่ยวกับการตามล่าหาสมบัติ แล้วก็มีกิจกรรมรายวันนะครับทั้งหมด 7 วัน ส่วนวันที่ 27 จนถึงวันที่ 31 จะเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ เพราะเขาพิมพ์บอกมาอย่างชัดเจนเลยว่าไอ้รูปปริศนาตัวต่อไปจะตกมาเป็นของเกริวกันชูป Awaken ก็คือ SSR บวกนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดือนหน้าเจ้าตัวเกริวกันชูป SSR บวกมันดันเข้า ลัดเจ้าตัว King SSR บวกตัวละครตัวนี้ก็มีแววมาแจกฟรีให้กับเรามากขึ้นเลยนะอีกทั้งข้อความตรงนี้ยังไม่หมดเพราะว่ามีน้องๆหลายๆท่านเนี่ยทักไปถามทีมงานกันมาเยอะแล้วคำตอบที่เขาตอบมาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับอันแรกแอดมินครับสอบถามหน่อยครับเห็นว่าเดือนหน้าเนี่ยเกเรกันชุบมันจะเข้าแทนคิงเหรอทีมงานเขาก็เลยตอบว่าอาจจะใช่ค่ะส่วนระยะเวลาการกำหนดก็ยังไม่ได้
Okay.
confirm มาเพราะฉะนั้นเราเองก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างที่ผมพูดไปเนาะเพราะบางทีเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาการเอาตัวละครเข้ามาภายในเซิร์ฟซีก็เป็นไปได้เนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่กลางเดือนอยู่เลยแต่คิงเนี่ยอาจจะมาอยู่ในกิจกรรมการครบรอบตัวเกมแทนอารมณ์ก็คืออาจจะประมาณแจกฟรีนั่นแหละภายในกิจกรรมน้องเขาก็เลยถามกลับไปว่าคือสรุปแล้วเกริวเข้าใช่ไหมส่วนคิงแจกฟรีใช่ไหมครับทีมงานก็บอกว่าคาดว่าจะใช่นะคะแต่ประเด็นคือไม่
Okay.
confirm แอดก็ยังไม่ได้ข้อมูลตรงนี้ที่แน่ชัดมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงใกล้ๆจะสิ้นเดือนว่าสรุปแล้วเจ้าตัว King SSR บวกจะโดนลัดมาหรือไม่ถ้าหากมันโดนเกริวกันชูป SSR บวกตัวนี้ลัดเข้ามาเจ้าตัว King SSR บวกตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวละครที่แจกฟรีในกิจกรรมครบรอบ2ปีนั่นเองซึ่งเนื้อหากิจกรรมการแจกฟรีเนี่ยคาดว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกับเจ้าตัวบาคุซัน SSR บวกนะแต่รูปแบบการทำก็อาจจะคล้ายๆคลึงกันเอาเป็นว่าในส่วนนี้ใครที่ตั๋วดำไม่ได้ดองรอไว้โปรดเตรียมรอความชิบหายได้เลยครับหากเกริวกันชุบ SSR บวกตัวนี้มันลัดเข้ามาสายฟรีตั๋วดำ0ใบถึง60ใบเละแน่นอน 100% เพราะการที่เรามีเกริวกันชุบ SSR บวกตัวนี้เนี่ยมันจะมีคอใหม่เสริมให้กับทีมของเราและคอใหม่ของเขาเนี่ยมันจะมอบโล่อมตะให้กับทีมของเราทั้งหมด2ครั้งส่วนการทำมาเป็นเลเวลที่4ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ครั้งหากเพื่อนๆไปเล่นเจอใน PVP บอกเลยว่าเละยับยับอย่างแน่นอนอีกทั้งถ้าเกิดเจ้าตัวคิงตัวนี้มันทำการแจกฟรีใครที่เป็นสายฟรีไม่มีเกริวกันชูบ SSR บวกแล้วเล่นคอปู่บอมบอกเลยว่าเละเหมือนกันครับเพราะรายละเอียด skill ของเจ้าตัว King SSR บวกอย่างที่ผมเคยทำคลิป Review เมื่อนานมาแล้วว่า ulti ของเขาเนี่ยมันสามารถทำลายโล่ของปู่บอมได้รวมไปถึงตัวละครตัวนี้ยังมีการ buff ความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเองเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับเขาทั้งหมด3ตัวหากมันเป็นตัวละครแจกฟรีบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน 100% เอาเป็นว่าข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาเปิดเผยให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันอีกสักครั้งหนึ่งเพราะอย่างที่เนื้อหาที่ผมได้เปิดไปเขาก็พูดไว้อย่างชัดเจนเลยว่าอาจจะแจกฟรีและส่วนเจ้าตัวเกริวกันชูบ
Okay.
SSR บวกตัวนี้เท่าที่ผมย้อนกลับไปอ่านข้อความใหม่อีกครั้งหนึ่งสรุปแล้วตัวนี้เข้ามาแน่นอน 100% ซึ่งผมขอยืนยันคำพูดจากทีมงานตรงนี้เลยแต่เกริวเนี่ยมันจะมาแน่นอนใช่ไหมครับทีมงานบอกว่าใช่ค่ะก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งตัวละครตัวนี้เจอกันอย่างแน่นอนภายในต้นเดือนหน้ามิถุนายนใครที่ตั๋วดำมีรอไว้ก็เตรียมตั๋วยัดตัวนี้ไปได้เลยเอาให้ได้ตัวละครของมันมาไว้ในทีมก็พอไม่จำเป็นจะต้องทำ skill ปลุกตื่นตัวนี้ให้กลายไปเป็นเลเวลที่2ก็ได้นะแต่ถ้าใครอยากจะได้ลูกไฟภายในทีมเยอะๆก็สามารถทำเก็บไว้ได้เพราะ skill ปลุกตื่นเลเวลที่2ของเจ้าตัวละครตัวนี้มันจะเพิ่มลูกไฟ1ลูกให้กับตัวละครที่สามารถไล่โจมตีได้นั่นเองหากใครที่คิดว่าในทีมของเรามีลูกไฟพอเหลืออยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาอัพ skill ปลุกตื่นตรงนี้ให้กลายไปเป็นเลเวลที่2เลยนะแนะนำถ้าอยากจะเล่นให้ตัวละครมันดีๆโหดๆเก่งๆควรไปฟาร์มหาทรัพยากรมาอัพ skill เลเวลที่4ตรงนี้จะดีกว่าเพราะว่าโล่อมตะทั้งหมดที่เขาจะมอบให้กับเราตอนเลเวล1เนี่ยจะอยู่ที่2ครั้งส่วนเลือดที่เขาจะฟื้นฟูมาให้กับเราเนี่ยจะอยู่ที่ 100%หากอัพมาเป็นเลเวลที่ 4 เราก็จะมีโล่อมตะอยู่ทั้งหมด 3 ครั้ง ส่วนการรีเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ 60%แต่ถ้าหากใครที่มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วอ่านเห็นว่าเฮ้ยทำไมข้อมูลมันเหมือนกันแบบตรงกันแบบเป๊ะๆไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่า skill call ของเขาเนี่ยมันติด bug ภาษาจีนอยู่นั่นเอง เอาเป็นว่าเลเวลที่ 1 มีโล่ 2 ครั้ง พร้อมกับฟื้นฟูเลือด 100%เลเวลที่ 4 มีโล่ 3 ครั้ง พร้อมกับฟื้นฟูเลือดอีก 60%ในส่วนนี้ควรทำกว่า skill ปลุกตื่น SSR บวกของมันเยอะ และส่วนอาวุธอุปกรณ์ 3 ดาวของเขาเนี่ยถามว่าควรมีไหมส่วนตัวผมมองว่าถ้ามีไว้ในทีมก็ดี หรือถ้าไม่มีก็ได้ เพราะถ้าหากเราอัพมาเป็นอุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวแล้วเนี่ย ulti ของเขาก็จะสามารถเพิ่ม buff กระหน่ำสีแดงให้กับเพื่อนในทีมทั้งหมด และไอ้ buff กระหน่ำสีแดงของเขาเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage 200%ส่วน skill passive ติดตัวก็เคยทำคลิป Review ไปแล้วแนะนำให้ย้อนกลับไปดูจะดีที่สุด เอาเป็นว่าถ้าเกิดเจ้าตัว
Okay.
KING SSR บวกตัวนี้มันทำการแจกฟรีในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ไทยด้วยนะ เพราะเซิร์ฟเวอร์จีนแจกแค่ตัวละครบาคุซัน SSR บวกตัวเดียวเท่านั้น นอกนั้นแม่งไม่เคยแจกเลยฮะ เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาจะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจแล้วก็ตอบกลับให้ และสุดท้ายนี้ก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปอย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้
Okay.
กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน